เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุม คณะกรรมการประสานงานแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนแม่สอด ถึงเมียวดี ครั้งที่ 1 ประจำปี 2563 ค่ะ
ณ ห้องประชุมเบญจพรรณชั้น 1 โรงแรมเดอะทีค เขตเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้ นายธีรยุทธ ฉันติกุล รองนายกเทศมนตรีและเจ้าหน้าที่นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ กองวิชาการและแผนงานเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการประสานงาน แก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนแม่สอดถึงเมียวดี ครั้งที่ 1 ประจำปี 2563 โดยมีนายชัยพฤกษ์ เชียนทานรักษ์ นายอำเภอแม่สอด เป็นประธานการประชุม และมีหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมเป็นจำนวนกว่า 40 คน ระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ การกล่าวเปิดการประชุมและแนะนำคณะกรรมการประสานงานแก้ไขปัญหายาเสพติด BLO แม่สอด เรื่องเพื่อทราบถึงการสรุปสถานการณ์การแพร่ระบาดยาเสพติดชายแดนอำเภอแม่สอดถึงเมียวดี การสรุปผลการปราบปรามยาเสพติดพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก การสรุปผลการปราบปรามยาเสพติดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จากหน่วยงาน สถานีตำรวจภูธรแม่สอด หน่วยเฉพาะกิจ กรมฐานราบที่ 4 ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 และ BLO แม่สอด และเรื่องอื่นๆ